สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้จะมาติดตามเรื่องของสัตว์ข้อปล้องนะคะ เวลามันกัดต่อยเราเนี่ยมันมีพิษออกมาค่ะ มันแบ่งเป็นตัวอะไรอย่างไรกันบ้างรวมถึงการป้องกันการรักษาด้วยนะคะ พูดคุยกันกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุชัย สุเทพารักษ์ค่ะ ที่ปรึกษาฝ่ายบริการและวิจัยคลินิก สถานเสาวภาสภากาชาดไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะสัตว์ข้อปล้องคืออะไรคะ
พูดจริงๆเราเรียกว่าสัตว์ขาข้อหรือสัตว์ขาปล้องก็ได้ กลุ่มนี้เป็นสัตว์ที่เยอะมากในโลกนี้นะครับแมลงเป็นกลุ่มหนึ่งในนี้
ค่ะ
นะฮะที่เหลือก็เป็นพวกแมงแมงมุมนะครับพวก
อ่า
กุ้งปูหอย
ก็ใช่
อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับแมงป่องแมงไงแมงตะขาบกิ้งกืออยู่กลุ่มนี้หมดเลยแมงมุม
ตะขาบ อืม
อืม แมงมุมมีพิษไหมคำถามแรกเลย
อืม
ถามว่าแมงมุมทุกตัวมีพิษต่อคนไหม
อ่า
คำตอบว่าพิษของมันบางบางอย่างเนี่ยไม่มีผลต่อคน
อืม
มันมีพิษเหมือนกันแต่มีพิษต่อสัตว์อื่นแต่ไม่มีพิษต่อคน
ค่ะ ไม่มีผลกับเรา
แต่แมงมุมที่มีพิษต่อคนมีไม่เยอะนัก
อืม
นะครับแต่ว่าแมงมุมที่มีพิษในบ้านเราจริงๆมีน้อยมาก
ค่ะ
นะครับที่มีข่าวใหญ่ๆตอนนั้นก็เป็นแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลกับแมงมุมพิษสีน้ำตาล
อืม
แมงมุมพิษสีน้ำตาลเนี่ยตัดทิ้งไปเถอะ
ค่ะ
มันมันน้อยมันเพิ่งเจอตัวสองตัวไหม
ไม่เยอะ
ไม่เจอแต่แมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลมีในประเทศไทยนะครับพวกนี้กัดก็มีอาการแต่ไม่ถึงตายนะในประเทศไทย
โอ้ ค่ะ
แต่ทำให้เกิดการปวดมาก
คือเวลามันกัดมันก็จะมีอาการยังไงคะ
พวกนี้ไม่มีแผลนะครับกลุ่มนี้เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแมลงเป็นแมงมุมตัวขนาดเล็กกัดแล้วมันจะมีอาการปวดเป็นอาการเด่นนะ
ค่ะ อืม
ปวดแล้วก็จะมีการปวดแบบปวดทั้งตัวนะไม่ใช่ปวดที่ถูกกัดนะฮะ
อ๋อนึกว่าอ๋อปวดทั้งตัว
ปวดทั้งตัวปวดมากด้วยนะครับปวดมากในบางรายที่รุนแรงก็อาจจะมีความดันโลหิตขึ้นขึ้นลงลงความดันสูงความดันตกเหงื่อแตกใจสั่น
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็โชคดีไปก็ถ้าเป็นเท่านี้สองสามวันก็หาย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวหนึ่งที่เราจะเจอบ่อยๆคือบึ้ง
บึ้ง
บึ้งคือแมงมุมชนิดหนึ่งนะครับแต่เรียกเรียกชื่อเป็นบึ้งแมงมุมตัวตัวขนาดใหญ่มาก อ่าบางคนก็เรียกว่าไทยตารันตูล่า
อือฮึอือฮึ
ถ้าเคยคิดในหนังคือเห็นตารันตูล่าที่มุมขนเยอะๆขายาวๆ
ที่มันไข่ตัวใหญ่ๆค่ะอ๋อ
อ่านั่นคือบึ้งบ้านเราก็มีเหมือนกันตัวนี้ก็ตัวนี้พิษไม่แรงนะฮะแต่ว่าตัวเนื่องจากตัวมันใหญ่เวลากัดเราจะเจ็บ
อืม
มีปวดแสบปวดร้อนพิษมันไม่เยอะแต่มันทำให้ปวดแสบปวดร้อนตรงที่ถูกกัด
ค่ะ เวลาถูกแมงมุมพวกนี้กัดเราเรารัก
รักษาตามอาการ รักษาตามอาการครับถ้าถูกกัดก็แก้ยาแก้ปวดยาแก้คันยาแก้แพ้
แค่นั้นนะ
แค่นั้นเองครับ
อืมไม่ต้องมีเซรุ่มเซรุ่มอะไรไม่มี
ไม่มีครับแมงมุมแมงมุมในบ้านเรานะครับแม้ว่าแมงมุมแม่น้ำตาล ไม่มีเซรุ่มนะแม่ไม้ดำมีเซรุ่มแต่บ้านเราก็ไม่มีทั้งคู่อยู่แล้วครับไม่ต้องใช้มันก็ไม่ไม่มีความรุนแรงถึงต้องใช้ขนาดนั้น
ค่ะ
แม่ไม้น้ำตาลส่วนใหญ่ก็ให้ยาแก้ปวดที่ค่อนข้างแรงหน่อยนะเพราะคนไข้ปวดมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็รอดูอาการแล้วส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นเอง
ยาแก้แพ้ด้วยไหมคะ
ได้ครับให้ได้ด้วยเลย
อืมค่ะ
แก้แพ้คือพวกจริงๆแก้แพ้คือแก้คันนะครับ
ค่ะอ่ะแมงมุมละเมื่อกี้มีเอ่อ
ตัวไปคือตะขาบ
ตะขาบ
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย โดยสถิตินะครับแมงมุมกัดนี่น้อยมากที่เป็นต้องมาหาโรงมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาล สถิติของสัตว์พิษกัดเนี่ยเยอะที่สุดที่มาที่โรงพยาบาลคืองูตัวที่สองคือตะขาบเมื่อไหร่จะถูกตะขาบกัด
ค่ะ
นะครับตะขาบเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบชื้นๆหน่อย
อืม
แต่มันว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง มันจะเวลาที่ฝนตกน้ำท่วมมันก็จะหนีน้ำมาเจอเรา
ค่ะอืม
นั้นมันก็จะเจอช่วงน้ำท่วมเยอะๆอีกช่วงนึงที่เราเคยมีการศึกษาไว้ก็ในช่วงประมาณเดือนธันวาฤดูผสมพันธุ์เป็นฤดูที่มันออกมาจากดินออกจากรูมันมา
อืม
มันป้วนเปี้ยนอาจจะเจอเราบ้างแต่ที่เจอบ่อยคือช่วงที่น้ำเยอะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็หนีน้ำมาเจอเรา
อืม
แต่ขากลับปุ๊บปวดทันทีเจ็บปวดมากแล้วก็มีบวมแดงปวดบวมแดงร้อนภาษาหมอ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดแต่พวกนี้ปวดค่อนข้างอาการเด่นคือปวดปวดที่ถูกกัดเยอะมากก็อาจต้องมาหาหมอเพื่อต้องคุณหมอให้ยาแก้ปวดนะครับตะขาบบ้านเราไม่ถึงตาย
ค่ะ
แต่ว่าสร้างความรำคาญสร้างความทรมานให้พอสมควรปวด
ปวดเฉพาะจุดใช่ไหมไม่ใช่ทั้งตัว
ปวดทั้งจุดแต่ปวดเยอะมากฮะ
อืม
ปวดลามมันก็มันก็ลามมาเยอะเหมือนกันแต่ปวด นอนไม่ได้อ่ะคนไข้บางคนบอกปวดนอนไม่ได้หมอปวดมากยาแก้ปวดพาลงพารา
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่คุณหมอมาจ่ายยาแก้ปวดแรงหน่อยมาหาคุณหมอคุณหมอก็ฉีดยาแก้ปวดที่แรงขึ้นหน่อยก็ดี
ก็รักษาตามอาการเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
เท่านั้นเองเพราะว่าแต่ว่ามันอาจจะต้องมาหาหมอบ่อยต้องจะไม่ต้องมาหาหมอให้ยาแต่ที่พวกอย่างแมงมุมกัดเจ็บปวดนิดหน่อยยาพอลงพาราก็หายเองไม่ต้องมาหาหมอสูตรนี้มักจะมาหาหมอมันปวดมาก
ค่ะ ค่ะตะขาบ
ต่อไปก็แมงป่อง
ค่ะ
แมงป่องก็อร่อย
อืม <chuckles>
<laughs> คือแมงป่องเนี่ยก็เคยเห็นใช่ไหมแมงป่อง
ค่ะ
แมงป่องบ้านเรามีอยู่หลายพันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ประหลาดแมงป่องบ้านเราบางตัวที่ตัวเล็กกับมีพิษมากกว่าแมงป่องที่ตัวใหญ่ๆแมงป่องเนี่ยมีพิษเมื่อกี้ตะขาบมีพิษที่คู่หน้ามันเป็นเขี้ยว
ค่ะ
แมงป่องอยู่ที่อยู่ที่หางมัน
อ่า ค่ะ
มันต้องเอาหางจิ้มเรามันมีก้ามใหญ่ๆก็จริงนะข้างหน้าเห็นไหมก้ามใหญ่ๆไม่มีพิษครับก้ามนั้นไว้ไว้ไว้ต่อสู้หรือจับศัตรูแต่ว่าเวลายิงเวลาฉีดพิษใส่ศัตรูต้องใช้หางมันจิ้มพวกนี้เนี่ยเวลาถูกต่อยปวดเหมือนกันปวดแสบปวดร้อนแต่ว่าถ้าเทียบกับตะขาบอาจจะน้อยกว่า
ค่ะ แต่มันไม่มีพิษตรงนั้น หาง ปวด อืม
แต่ว่าเรื่องเรื่องการปวดเป็นเรื่องของคนนะฮะคนบางคนก็ทนความปวดได้ไม่เท่ากันแต่บางป่องก็มาหามาหาคุณหมอบ่อยเหมือนกันรักษาเหมือนกันหมดครับใช้แค่ยาแก้ปวดหมดต่อไป จริงๆพูดถึงตะขาบต้องกิ้งกือได้ไหม
อ๋อเอากิ้งกือก็มีพิษ
อ่า อ่ากิ้งกือมีพิษนะครับกิ้งกือกัดเราไม่ได้กิ้งกือไม่มีเขี้ยว
ค่ะ ค่ะ
กิ้งกือจะจะเป็นพิษต่อเมื่อเราไปบี้ตัวมัน
อืม
คือไปจับตัวมันอะกิ้งกือคุณเห็นใช่ไหมมันจะมีป้องๆหลังตัวเราเราไปเขี่ยมันเล่นมันก็จะขดมัวเป็นกระสุนพระอินทร์อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ ม้วนม้วน ค่ะ
นะฮะไอ้ตรงที่มันไอ้ตรงที่มันรอยต่อกันเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถขับสารพิษออกมาได้
อ๋อตรงรอยต่อนั้น
ตรงรอยต่อนั้นถ้าเราไปจับมันเนี่ยจะโดน แต่สารพิษกลุ่มเนี้ยก็ไม่เข้าตัวเราแบบเข้าไปถ้าเราไม่ได้กินมันดิ
อืม ค่ะ
แล้วมันแล้วมันก็ไม่จิ้มเราดังนั้นมันก็เป็นแผลเป็น
มันทาทาเข้าไปโดน
ตรงแผลตรงนี้ก็จะเป็นรอยไหม้เลย
โอ
รอยไหม้แล้วก็แต่ก็พวกนี้หายนะไม่เป็นแผลเป็น
้ ค่ะไม่นี่คือก็เราก็จะแสบร้อน
เป็น แสบร้อนก็เป็นผื่นแล้วก็ไม่ไม่ถึงกับพุพองนะแต่เป็นผื่นแดงแล้วก็เสคำว่าไหม้ที่นี้มันไม่ใช่ไหม้อย่างนั้นนะคือตอนที่มันหายมันจะเป็นสีคล้ำๆอย่างนั้นนะฮะ
อืมค่ะ
แต่ว่าสักเดี๋ยวมันก็จะจางลงไปได้ไม่ต้องกังวลมากนะ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้ปวดแสบปวดร้อนอะไรมาก
ก็พอสมควรแต่ไม่มากเท่ากับตะขาบ
ค่ะอย่างนั้นคือต้องเอาไปเอาเอาเราโดนแล้วจับแล้วก็ไปล้างน้ำล้างสบู่ให้จะออกเอาพิษออก
ล้างน้ำก่อนฮะ ล้างน้ำก็อาจจะช่วยได้บางช่วยได้บางส่วนครับแต่ก็ทั่วไปก็รักษาหาหมอก็ กลุ่มยาพวกสเตียรอยสเตียรอยด์ทามันก็ช่วยได้บ้าง
ทาไป
ครับ
อืม
แต่พวกนี้ไม่รุนแรงครับนอกจากไปโดนตานะฮะ
ค่ะ
อย่าไปถ้าโดนกิ้งกืออย่าไปขยี้ตานะฮะมันจะโดนตาด้วย
อันนี้คือแมลงข้อปล้องต่างๆ
ครับเขายังเหลือตัวไหนเอ่ยพวกแมลงก้นกระดกเออ
อ่าก้นกระดก
ตัวมันเนี่ยคุณพิธีกรรู้ใช่ไหมว่ารู้ไหมว่าเป็นพิษมันน่ะอยู่ตรงไหนของมัน
ไม่ก้นป่ะคะหรือตรงไหน
ไม่ใช่ครับทั้งตัว
ตัวทั้งตัวเลย
ทั้งตัวมัน คือตัวมันเองเนี่ย ตัวมันเองเป็นพิษมันมีสารพิษกระจายตามตัวมันมันไม่ได้กัดเราแล้วโดนตรงไหนพุทโดนตรงคอเงี้ยที่โดนกันบ่อยๆกลางคืนบางทีมันไต่ไต่คอเงี้ย
ค่ะแล้วก็คันคันเกาปุ๊บ
ตบพุ้ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็โดนตัวมันตายแล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเป็นรอยตามเป็นแล้วก็เป็นเส้นเลยไงฮะ
ค่ะ เป็นเส้นๆเหมือนแบบ ไม่ไหม้
ไม่ไหม้อย่างเงี้ยเลยเป็นตุ่มพุพองก่อนแล้วมันก็จะแตกเป็นไม่ไหม้ก็ปวดแสบปวดร้อนครับรักษาก็ให้ยาแก้ปวดแก้คันเหมือนเดิมยาทาก็กลุ่มสเตียรอยด์ได้เหมือนเดิม
เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้เราเรียนรู้นะคะสำหรับแมลงพวกสัตว์ต่างๆที่เป็นข้อปล้องนะคะแล้วก็มีพิษจะได้รู้จักวิธีในการหลีกเลี่ยงนะคะว่าเขาอยู่ที่ไหนซะส่วนใหญ่รวมถึงวิธีการปฐมพยาบาลการรักษาด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ